สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องของป่าเตยนะคะ ช่องที่เป็นการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลค่ะ วันนี้เราก็มีpickacard ให้ทุกคนเล่นกันอีกแล้วในหัวข้อที่ว่า คนอื่น หรือคนนอกนะคะ มองว่าคุณเป็นคนยังไง เป็นการเล่นแบบ general reading เป็นการเล่นแบบพลังงานโดยรวมอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากฟังคำทำนายที่ตรงกับเรื่องราวของคุณแนะนำว่าให้ทักเข้ามาดูส่วนตัว แล้วการดูไพ่ยิปซีเป็นการดูแบบ timeless 3-6 เดือน คุณมาดูเมื่อไหร่คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็คือข้อความที่คุณจะได้รู้นะ จุดจุดนั้นนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็มีไพ่ให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 ใบนะคะ ไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใช้ sense ของคุณใช้ intuition ของคุณในการเลือกกองไพ่ที่สะดุดตาคุณมากที่สุด เมื่อเลือกกองไพ่ได้แล้วคลิก time stamp ด้านล่างเพื่อรับฟังคำทำนายของกองไพ่ที่คุณเลือกได้เลย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและ enjoy กับการอ่านคำทำนายที่เตยอ่านให้ทุกคนฟังนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ให้อารมณ์เหมือนตัวคุณนะคะ จะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างดูดี แล้วก็แสงสปอตไลท์นะคะ คุณน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นที่รู้จัก อยู่ในจุดที่คนอื่นๆเนี่ยมองเห็นค่อนข้างง่าย คือคุณดูมีความโดดเด่นนะคะ คุณดูมีความเฉิดฉายในตัวเอง ให้อารมณ์เหมือนคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันค่อนข้าง เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น หรือคุณอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายคน หรือคุณอาจจะอยู่ในการทำงานของ Public Eye นะคะ อาจจะเป็น คนดังในโซเชียลนะคะ หรือว่าเป็นคนดังในหมู่แวดวงของเพื่อนหรือสังคมที่คุณยืนอยู่ และหลายๆคนก็ค่อนข้างมองคุณด้วยความชื่นชมนะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่าแล้วคนอื่นล่ะคะมองว่าคุณเป็นคนยังไง Ace of Wands โอ้คุณดูเป็นคนมีไฟในการใช้ชีวิตนะคะ ดูเป็นคนที่มี passion ดูเป็นคนที่กล้าคิดกล้าลงมือทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมั่นใจและหลายๆครั้งนะคะ คุณก็เป็นผู้เริ่มต้นนะคะ เป็นผู้นำนั่นเองนะคะ นำคนอื่น inspire คนอื่น ให้คนอื่นเนี่ย เวลาที่เขามองเข้ามาในชีวิตคุณแล้วรู้สึกว่า ชีวิตคุณดีจังเลยอะคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ คุณได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ คุณก็ลงมือทำมันจริงๆ ไม่ใช่แค่เอาแต่พูดหรืออะไรแบบนั้น Temperance เขามองว่าคุณเป็นคนที่ balance ชีวิตจัดการชีวิตได้ดีมากๆเลยนะคะ บริหารความทุกข์ของตัวเองได้คุณดูแบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะพึ่งตัวเองมากกว่าพึ่งคนอื่น เป็นคนที่หลายคนมองเข้ามาแล้วก็ทึ่งในคุณว่า ทำไมคุณถึงแบบ จัดการชีวิตของตัวเองได้ดี คนภายนอกมองว่าคุณเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ Two of Pentacles ค่ะ ชัดมากๆเลยนะคะ คุณดูเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ motivate ตัวเองได้ motivate คนรอบข้างได้ แล้วก็มีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณก็แก้ไขได้จัดการได้ เหมือน ต้องบอกว่าคนอื่นเขามองว่าคุณเป็นแบบอย่างของการจัดการนะคะ ไม่ว่าชีวิตของคุณนะคะ จะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่คนภายนอกมองว่าคุณแก้ปัญหาของคุณได้ดี แล้วก็แบบคุณดูเป็นคนเก่งนะคะ คุณดูเป็นคนที่ มันเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการมากๆ ให้อารมณ์เหมือนคุณแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองได้ดีและอาจจะช่วยให้คำแนะนำกับคนอื่นด้วย ให้คนอื่นได้แก้ไขปัญหาของพวกเขา Three of Cups แล้วคุณเป็นคนที่สนุกสนานนะคะ เป็นคนที่เพื่อนๆรักนะคะ เป็นคนที่ ใน เวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวหรืออะไรแบบเนี้ย ก็จะขาดคุณไม่ได้นะคะ เพราะคุณคือสีสันนะคะ คุณคือคนที่เรียกเสียงหัวเราะ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ด้วยก็แฮปปี้มีความสุข แล้วก็ได้รับพลังงานบวกๆ ได้รับ energy ดีๆของคุณไปอะไรแบบนั้น เขาบอกว่ามีคุณที่ไหนนะคะ ก็สนุกนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่า มีนัดมีอะไรแล้วไม่มีคุณนะคะ หลายคนก็แบบรอคุณดีกว่า รอคุณให้คุณไปด้วยนะคะ Two of Wands นะคะ แต่ตัวคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นคนที่มี ขอบเขตในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คุณแบบ เหมือนจะเข้าถึงง่ายแต่ก็เข้าถึงยากนะคะ คุณอาจจะมี พื้นที่ที่ชัดเจนว่าติดต่อคุณได้ตอนไหนเวลาไหน แล้วก็อย่าเยอะกับคุณ <laughs> อะไรแบบนั้น แบบคุณเป็นคนที่หลายคนอาจจะเกรงใจนะคะ ไม่กล้าที่จะแบบว่ามารบกวนอะไรแบบนั้น แต่ว่าคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น ถ้าเกิดว่าคุณว่าง ถ้าคุณสะดวก แต่คนอื่นๆอ่ะ เขาจะมองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างเข้าถึงยากนะคะ เหมือนจะเข้าถึงง่ายนะ แต่เข้าถึงยากเหมือน เพราะคุณมีขอบเขตในตัวเองชัดเจนมากๆนะคะ เหมือนคนที่ อาจจะเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่อบอ้อมอารี แต่ว่าก็มีความ มีพื้นที่ส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายอะไรแบบนั้น คุณเป็นคนมีอิสระตัวเองนะคะ เหมือนใช้ชีวิตตามใจตัวเอง อยากทำอะไรก็ได้ทำอ่ะ คนอื่นเขามองเข้ามาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาทึ่งมากเลยกับการที่แค่คุณคิดคุณก็ลงมือทำ คุณอยากจะทำอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดเลย ทั้งที่ในสายตาคนอื่นอ่ะ กว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันยาก แต่คนแบบใช้ชีวิตง่ายมากเลย คนเหมือนไม่มีข้ออ้างให้ตัวเองอ่ะ คุณแค่คิดว่าอันนี้คุณอยากทำคุณก็ทำเลย แล้วคนรอบข้างเขาก็เห็นแบบนั้นนะคะ และ Four of Pentacles แล้วคุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่เก็บตัว เป็นคนที่ บางทีคุณทำอะไรคุณไม่ได้พูดหรอก แต่คนอื่นเขาจะเห็นในช่องทางอื่น หรือเห็นในสตอรี่คุณ หรือเห็นจากการบอกเล่าต่อๆกันมา หรือเห็นจากผลงานของคุณ คุณอาจจะไม่ได้บอกใครหรอกว่าคุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร แต่มันส่งรูปแบบออกมาเป็นในเรื่องของการกระทำไปแล้ว เกิดผลลัพธ์ไปแล้ว แล้วคนอื่นถึงได้เข้ามามองเห็นว่าตัวคุณเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลย มีของในตัวเองมากๆเลยที่เก็บเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บความรู้สึก ไม่ชอบคุยโม้โอ้อวด แต่แบบว่าสุดท้ายคนทุกคนก็มาเห็นว่าตัวคุณน่ะ มีอะไรแบบในตัวเองเยอะมากมาย อาจจะเป็นคนที่มีความสามารถเยอะ แต่ว่าไม่ได้แสดงออกมาอะไรแบบนั้น อาจจะถ่อมตัวด้วย แล้วก็ ไม่ชอบพรรณนาถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะทำ Wheel of Fortune เขาหลายคนนะคะที่เขามาเจอคุณ หลายคนที่เขาได้พบเจอคุณ เขารู้สึกว่ามันเป็นโชคดีของพวกเขามากๆ ที่ได้มีคุณอยู่ใกล้ๆ มีคุณ เป็นเพื่อน มีคุณอยู่ในสังคมที่เขาแบบพูดคุยได้ เอื้อมถึงได้ ต้องบอกว่านะ คนภายนอกเขามองว่าคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างเอื้อมไม่ถึงอ่ะ เหมือนเป็นคนที่แบบว่าเป็นไอดอลอะไรเงี้ย เป็นแบบซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ย หรือเป็นอะไรที่ดูเป็นแบบคนบุคคลสาธารณะที่จะเข้าบุคคลสาธารณะที่เป็นแบบ ออกแนวแบบดังในสื่อโซเชียล ดังในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย คือ เขามองว่าคุณคือไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เพราะคุณอาจจะดูดีมากๆ ภาพลักษณ์คุณแบบดีในสายตาคนคนอื่นมากๆ แล้วคุณดูมีขอบเขตที่สูงมากๆอะไรแบบนั้น คนก็เลยแบบไม่กล้าเข้าใกล้คุณ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ ถ้าฟังแล้วชอบและใช่นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปาเต้ด้วยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ introvert นะคะ คือเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากแสดงออกหรืออะไรแบบนั้น คุณอาจจะชอบอยู่เงียบๆ อยู่ในโลกส่วนตัวของคุณ หรือมีเพื่อนไม่กี่คน อยู่แล้วก็อยู่กับคนรู้จักที่สนิทจริงๆ อะไรแบบนั้น คือคนภายนอก ถ้าคนภายนอกเนี่ย ที่คุณไม่รู้จักเนี่ย คุณจะอาจจะไม่พูดเลย <laughs> คุณอาจจะนิ่งเลย คุณอาจจะเงียบเลย แต่คุณอาจจะพูดเยอะกับคนที่สนิท หรือคนที่คุณไว้ใจ และคุณก็เป็นคนที่อาจจะไม่ชอบสื่อสาร อาจจะชอบแบบสังเกตการณ์ คอยมอง คอยดูผู้คนมากกว่า แล้วคุณก็เก็บไว้ในความคิดของคุณอะโดยที่คุณแบบไม่พูด ไม่สื่อสารกับคนภายนอกอะซึ่งตัวคุณอะดูเป็นคนที่ลึกลับนะคะ ดูเป็นคนที่น่าค้นหานะ แต่ทีนี้มาดูกันว่าแล้วคนภายนอกเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ The Lover อู้เขามองคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะเป็นคนแบบมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบว่าน่าเข้ามาทำความรู้จักอ่ะคือก็อย่างที่บอกนะคะ <laughs> ตัวคุณเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหานะคะ แบบว่ายังไงอะถึงคุณจะเงียบๆนะคะ แต่คุณก็แบบว่าปกปิดเสน่ห์ของคุณได้ไม่ได้นะคะ ยิ่งคุณลึกลับมากเพียงใดนะคะ คนยิ่งอยากค้นหาคุณ คนยิ่งอยากรู้จักคน คนยิ่งอยาก ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนแบบว่า ตัวตนของคุณเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้โปรยเสน่ห์หรือไม่ได้อ่อยไม่ได้เพิร์ดใครเลย แต่คุณกลายเป็นคนที่แบบ มีแฟนตลอดหรือมีคนมารักตลอดมีคนมาจีบตลอดอะไรแบบนั้น Ace of Cup คนอื่นเนี่ยเขามองว่าตัวคุณอะถ้าเกิดว่า มีเรื่องดราม่ามีความวุ่นวายอะไรเนี่ยคุณจะถอยทันที คุณจะเดินออกจากสิ่งนั้นทันที คุณจะไม่ชอบความวุ่นวาย คุณไม่ชอบอะไรที่มันแบบกระทึกคึกโครมเสียงดังผู้คนเยอะแยะมากมาย ให้เราเหมือนคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงมากๆ หรือว่ามีความติดหรือว่าใครๆหลายคนอาจจะบอกว่าคุณอินดี้เนาะคุณติดเนาะคุณแบบ แบบ แบบเขาเรียกอะไรอะเหนือความคาดหมายของคนอื่นแบบ ใครๆก็จะมองคุณว่าตัวคุณเนี่ยไม่ชอบสุงสิงกับผู้คนหรือแบบไม่ชอบอยู่ในที่ที่แบบว่ามันวุ่นวายอะไรแบบนั้น Nine of Swords แล้วมองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ คิดมากนะหรือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรชอบอยู่กับตัวเองชอบอยู่กับความคิดของตัวเองคุณอาจจะไม่ค่อยยิ้มหรืออะไรแบบนั้นหรือคุณดูแบบมี คือคุณดูมีอะไรที่คนอื่นเขาสงสัยแล้วคุณไม่อยากพูดอะแล้วคนอื่นก็ไม่กล้าถามให้อารมณ์แบบนั้นอะให้อารมณ์เหมือนแบบว่าอยากถามนะแต่ถามไปเธอคุณก็ไม่ตอบหรอกอะไรแบบนั้นอยากถามไปคุณก็ถามไปคุณก็ไม่พูดหรอกเหมือนแบบถ้าไม่สนิทอะคือถามคำตอบคำอะแต่ถ้าสนิทคุณอาจจะแบบมีอธิบายคือสนิทที่เนี่ยสนิทในที่นี้นะคะก็คือคุณต้องไว้ใจด้วยคุณต้องแบบ รู้สึก รู้สึก รู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจคนคนนั้นคุณถึงจะเล่าคุณถึงจะพูด แต่ว่าคนที่ รู้จักคุณประมาณหนึ่งหรือคนที่เคยพูดคุยกับคุณจะรู้ว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากแล้วก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะคุณ sensitive จริงๆด้วยนะคะคุณเป็นคนที่ sensitive มากๆเลยเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะคะเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินนะเป็นคนที่อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะออกแนวแบบว่า ช่างคิดช่างฝัน อาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะอ่านนิยายดูซีรีส์คนแบบมีโลกส่วนตัวของตัวเองที่ ใครถ้าใครที่ติดต่อคุณมาก็จะรู้ว่าตอนนี้คุณไม่ว่างหรอกคุณดูอ่านนิยายอยู่คนนี้คุณไม่ว่างหรอกคุณดูซีรีส์อยู่ตอนนี้คุณไม่ว่างหรอกคุณแบบทำนั่นทำนี่ของคุณอยู่อะไรแบบนี้เป็นแบบคนที่ช่างฝันช่างจินตนาการหรืออยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองชอบอยู่ในโลกของตัวเอง Five of Swords เนี่ยคุณไม่ชอบเรื่องการทะเลาะคุณไม่ชอบอยู่กับใครที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือทำให้คุณรู้สึกไม่ดีคุณจะหนีผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่คุณจะชอบแบบเก็บตัวอยู่คนเดียวเพราะว่านั่นอาจจะเป็นวิธีฮิลอย่างหนึ่งของคุณคุณรู้สึกว่าการอยู่กับผู้คนอ่ะมันปวดหัว <laughs> เจอสังคมเยอะๆเจอคนเยอะๆคุณปวดหัวคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวายมันไม่สงบเท่ากับการที่คุณอยู่คนเดียวอยู่กับอะไรที่คุณชอบแบบนั้นมันจะทำให้คุณ happy มากกว่าอันนี้คือสิ่งที่หลายคนเขามองนะเขามองว่าคุณเป็นคนแบบนั้น <laughs> มองเป็นคนว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า คุณไม่ชอบความวุ่นวายขั้นสุดอ่ะคุณไม่ชอบมากๆเลยที่จะต้องมามีปากมีเสียงกับใครแล้วจะต้องมาผิดหวังเสียใจหรืออะไรแบบนั้นอ่ะคุณเลือกนิ่งเงียบไปเลยดีกว่า The Emperor มาอู้ เขามองว่าคุณแบบ น่ากลัวด้วยนะ ให้เราเหมือนแบบว่าคุณดุดุอ่ะถ้าคนแบบไม่พูดอ่ะถ้าคนนิ่งๆอ่ะหลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่กล้าคุยกับคุณไม่กล้าทักคุณก่อนอ่ะเพราะตัวคุณอ่ะให้อารมณ์เหมือนคนที่แบบว่า มีความเป็นเอกลักษณ์ของคุณที่ไม่หลายคนนะให้ความเกรงขามให้ความแบบเกรงใจไม่กล้ารบกวนช่วงเวลาอะไรช่วงเวลาส่วนตัวของคุณเพราะเขารู้ว่าถ้าคุณไม่โอเคคุณก็จะแบบ พูดอาจจะพูดอะไรแรงๆออกมา <laughs> เหมือนกับพูดน้อยนะแต่ต่อยหนัก พูดคำหนึ่งคนฟังสลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าแต่ว่าถ้าคนที่สนิทจริงๆจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณใจดีนะ หรือคนที่สนิทจริงๆเขาจะมองว่าจริงๆแล้วคุณใจดีนะถึงแม้ว่าหน้าคุณจะดูดุหรือว่าทรงคุณจะดูดุคุณจะดูลุคแบบเคร่งขรึมอะไรก็จริงแต่จริงๆแล้วตัวคุณอะเป็นคนที่เซนซิทีฟแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยแต่ว่าคุณแค่อาจจะไม่ได้บอกไม่ได้เปิดเผยให้คนอื่นได้รู้ Three of Swords เนี่ย แล้วคุณอะก็เป็นคนที่ การที่คุณแบบเป็น introvert แบบนี้นะคะการที่คุณแบบไม่ค่อยอยากจะสื่อสารกับผู้คนเนี่ยต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ดีแล้วคุณรู้สึก รับไม่ได้กับอะไรที่มันเป็นความดราม่ากับอะไรที่มันเป็นความเสียใจคุณอาจจะเป็นต้องบอกว่าคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะอาจจะมีความเป็นคนที่เซนซิทีฟสูงมากๆคืออ่อนไหวง่ายๆอ่อนไหวง่ายมากๆอย่างเช่นคนใกล้ตัวจะไม่สามารถพูดคุยกับคุณไม่สามารถว่าคุณแรงๆเลยได้เลยเพราะว่าคุณจะเสียใจมากและอาจจะแบบเหมือนแบบร้องไห้ทันทีหรืออะไรอาจจะเป็นคนที่ ร้องไห้ง่ายแล้วก็มีความรู้สึกในใจค่อนข้างเยอะและ The Chariot มาคุณดื้อด้วยนะคะ <laughs> เขาบอกว่าคุณมีความดื้อนะคะคุณมีความแบบว่าคุณจะเอาคุณก็ต้องคุณคือคุณค่อนข้างแบบเอาแต่ใจตัวเองนิดหน่อยเอาไม่ใช่นิดหน่อยคุณค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะคือคุณไม่ฟังใครนะคะถ้าคุณเชื่ออะไรแบบนั้นคุณก็จะทำแบบนั้นแต่จริงๆอ่ะคนที่เลือกกองที่2อ่ะแต่เข้าใจนะว่าตัวคุณอ่ะไม่มีใครอ่ะมนุษย์ทุกคนไม่ได้มีความอ่อนไหวหรือ sensitive เท่ากันแต่คนที่เลือกกองไพ่กองที่2เนี่ยคือคุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย sensitive ง่ายคนอื่นจึงมองว่าคุณแบบขี้งอนคนอื่นจะมองว่าคุณขี้น้อยใจนิดๆหน่อยๆก็แบบงอนนิดๆหน่อยๆก็มีน้ำตานิดๆหน่อยๆก็เสียความรู้สึกอะไรแบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มของเขาเรียกอะไรนะต้องไปดูใน Google นะคะที่เป็นมนุษย์ที่อ่อนไหวกว่าประชากรทั่วไปทำให้คุณเนี่ย sensitive ในเรื่องต่างๆแล้วมันเลยทำให้คุณแบบไม่อยากทะเลาะหรือไม่อยากอยู่กับใครที่ aggressive หรือไม่ดีกับคุณมันจะทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2ก็น่าจะครบถ้วนแล้วถ้าฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปะเตด้วยนะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะมาดูกันว่า คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนยังไงคนที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะให้อารมณ์เหมือนคุณแบบโอ้น่าจะแบบ เซ็กซี่นะคะหรือว่ามี body ที่แข็งแรงดึงดูดนะคะเนี่ยดูสิคะรูปของคนที่แบบว่าโอ้ย hot นะคะรูปของคนแซ่บอะค่ะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวดีนะคะแต่งตัวแล้วแบบมีเสน่ห์มีเสน่ห์ในการแต่งตัวมีเสน่ห์ในการ present ตัวเอง และคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะ เป็นคนที่ชอบแบบว่า mix and match แล้วมันลงตัว อาจจะเป็นคนที่ใส่อะไรก็สวย ใส่อะไรก็หล่อนะคะ หรือเป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นนะคะ รูปคุณอาจจะแบบว่าดูมีเสน่ห์มากๆ ให้อารมณ์แบบนั้นนะอาจจะเป็นแบบว่า fashionista นะคะ หรือว่าเป็นนายแบบนางแบบขึ้นกล้อง นู่นนี่นั่น มีเสน่ห์ฮอตแหละ คือ energy ของคนฮอตอ่ะ คนที่เลือกกล่องไพ่กล่องนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วคนอื่นเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนยังไงนะ Four of Cups เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าโอ้สวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็คือค่อนข้างช่างเลือก ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่เขาเรียกอะไรอยู่ในจุดที่เลือกได้ แล้วก็ อยู่ในจุดที่อาจจะแบบมีความแบบเขาเรียกอะไรนะคะ มีความแบบว่า ไม่ค่อยสุงสิงกับผู้คนหรือแบบ ไม่ค่อย เขาเรียกอะไรนะคะ อาจจะแบบคนอาจจะสนิทกับคุณด้วยยากนะ ให้อารมณ์เหมือนแบบว่าบางคนเนี่ยเขาเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณก็นิ่งๆเฉยๆใส่เขา Queen of Pentacles ให้อารมณ์เหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างตั้งหน้าตั้งตาทำบางสิ่งบางอย่างของตัวเองหนักมากนะคะ อาจจะเป็น คนที่ชอบทำงาน หรือคนที่ชอบหาเงิน หรือสนใจแค่เฉพาะบางเรื่องบางจุด คุณไม่สนใจเรื่องทั่วๆไปอ่ะ คุณสนใจแค่เรื่องที่คุณสนใจจริงๆ มันให้เราเหมือนคนที่เขามองเข้ามาเขารู้สึกว่า พวกเขาไม่อยู่ในสายตาคุณ <laughs> ให้เราแบบนั้นแบบ เอ้ยแบบห่างตาคุณไม่แลพวกเขาเลยอะไรเงี้ย The Chariot เนี่ยค่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ เป็นคนมุทะลุนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแบบ ภูมิฐาน ดูเป็นคนที่ คุณไม่สนิทกับใครง่ายๆ เพราะ คนที่คุณจะสนิทด้วยก็คือต้องเป็นคนแบบเดียวกับคุณ เป็นคนที่คุณคุยรู้เรื่อง เป็นคนที่คุณคุยเข้าใจคุยแล้วมีการคุยแล้วเกิดการพัฒนาคุยแล้วแบบพากันไปข้างหน้านะคะ คุณจะไม่เสียเวลาคบกับใครที่ ไร้สาระหรือมันไม่โอเคในบริบทของคุณ หรือคุณคุยแล้วคุณไม่ ให้เราเหมือนคุณไม่ชอบเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่คุณอะไรแบบนั้นนะเนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ และไพ่ The Star มา เขามองว่าคุณฮอตนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นดาวเด่นนะคะ คุณแบบ คือคุณไปยืนในที่ที่คนเยอะๆไม่มีทางเลยที่คนอื่นจะไม่มองคุณอาจจะต้องแบบ หันจนคอแบบจะต้องเอามือหันคอกลับไปอะ เวลาที่คุณแบบเดินผ่านผู้คนน่ะทุกคนจะต้องหันแบบฟึ้งสะพรึงในแบบในตัวคนแบบคุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆแบบเหมือนคุณมีออร่านะคะเหมือนอาจคุณอาจคนที่ไปดูกองนี้นะคะอาจจะมีความเป็นดารานะคะ <laughs> อาจจะประมาณนั้นนะคะอาจจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า ถ้าอยู่ในสมัยเรียนนะคะก็จะอาจจะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตนะคะหรือถ้าอยู่ในที่ทำงานนะคะคุณก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอุ๊ย มีคนแอบชอบแอบชอบคุณเยอะหรืออะไรแบบนั้นอ่ะ หรืออยู่ในที่คนเยอะๆหรืออะไรก็ตามนะคุณจะไม่สามารถที่คุณจะไม่ทำให้คนอื่นมองคุณหรือไม่เห็นคุณได้นะแล้ว The Magician มานะคะคุณน่าจะเป็นคนที่ motivate เขาเรียกว่าอะไรนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะคะหรืออาจจะเป็นนักพูดนะคะหรืออาจจะเป็นใครนะคะที่คนอื่นๆมองคุณเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบเจ๋งอ่ะคุณเป็นคนที่แบบ amazing อ่ะคุณเป็นคนที่แบบ powerful ในตัวเองคุณเป็นคนที่ดูมีของมีอะไรคุณเป็นคนที่ดูแบบน่าหลงไหลอ่ะ พอมองเข้ามาในตัวคุณแล้วเขาก็แบบเอาคุณเป็น inspire ในตัวเองแบบฉันจะหุ่นแบบนี้แหละฉันจะแต่งตัวแบบแนวนี้แหละฉันจะแบบ ดูดีแบบนี้แหละคุณเป็นไอดอลในเรื่องของรูปร่างหน้าตาไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตานะคะอาจจะเป็นไอดอลของทางความคิดด้วยเป็นไอดอลของการกระทำด้วยนะคะหลายๆอย่างนะคะคนเขามองว่าคุณเป็นคนที่เป็นแบบอย่างในเรื่องที่มันแบบ ฮอตฮอตปังปังปุริเย่อะไรแบบเนี้ยคือแบบ ประมาณนั้น จัดเม้นมาแล้วคุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะคุณรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแล้วคุณรู้ว่าคุณควรจะ ใช้เวลาในชีวิตไปกับอะไรหรือไม่ใช้เวลาในชีวิตไปกับอะไรคนอื่นเขามองว่าการที่จะเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยต้องมีเหตุต้องมีสาระนะจะคุยกับคุณได้ต้องมีสาระอย่ามาแบบคุยทั่วๆไปที่คุณแบบไม่ได้สนใจก็ ทุบซิบนินทาก็สิบ ข่าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ได้สนใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครมาคุยกับคุณเนี่ยทุกคนจะต้องแบบมาแต่เนื้อเลยนะคะอย่ามาแต่น้ำนะคะเพราะคุณอาจจะไม่มีเวลาฟังพวกเขานะคะอะไรแบบนั้น Three of Cups มา จริงๆแล้ว ให้เราเหมือนกับว่า เขามองว่าจริงๆแล้วนะคะคุณเป็นคนที่ถ้า อยู่ใกล้ๆนะคะจะรู้ว่าคุณเป็นคน friendly นะจะรู้ว่าคนเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะไม่อยากจะพูดเลยนะคะแต่เขาพูดได้ไหมอะอารมณ์เหมือนแบบว่าหลายคนอาจจะมองว่าคุณหยิ่งแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้หยิ่งอะไรอย่างเงี้ยพอได้รู้จักจะรู้ว่าคุณ friendly ใจดีมากๆหรือว่าเข้าถึงง่ายมากๆแต่ look ของคุณอะมันแซ่บไงมัน hot ไงคนก็เลยมองคุณว่าเฮ้ยพี่เขาคงไม่คุยกับเราหรอกน้องเขาคงไม่คุยกับน้องเขาคงไม่คุยกับเราหรอก เขาคงไม่คุยกับเราหรอกเพราะว่าแบบเขาแบบเป็นคนแบบ คือเป็นคนแบบว่าดูดีอ่ะดูเป็นแบบ ฮอตน่ะเขาคงจะแบบเลือกได้เขาคงจะไม่คบไม่คุยกับใครทั่วไปแต่จริงๆนะถ้าเกิดว่ามีโอกาส ได้เข้ามารู้จักกับคุณจริงๆจะรู้ว่าคุณเป็นคน friendly นะอันนี้คือคนในมุมของคนที่เคยคุยกับคุณและรู้จักคุณว่า จริงๆแล้วคุณคุยด้วยได้แล้วคุณเป็นคนที่น่ารักด้วยนะคะอะไรแบบนั้น The Emperor อู้ จริงๆให้อารมณ์เหมือนตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างสตรองนะคะแล้วก็เป็นผู้นำในชีวิตตัวเองนะคะเป็นคนที่แบบว่า อาจจะเป็นผู้นำเลยแหละอาจจะเป็นทั้งผู้นำเป็นดาวเด่นเป็นคนที่ มั่นคงจริงใจแล้วก็เป็นคนแบบไหนคุณก็แสดงออกแบบนั้นคุณไม่ได้พยายามเฟคหรือพยายามสร้างภาพว่าคุณเป็นคนยังไงแต่ว่าหลายคนเขาก็มองว่าตัวคุณนะคะมีอีโก้นะคะหรือว่ามีความหยิ่งนะคะหรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะคะมีลุคนะคะ keep look อะไรแบบนั้น ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เป็นนะคะแต่ว่าคนอื่นเขามองว่าคุณเป็นแบบนั้นนั่นเองก็คือมีลุคนะคะมีมาดนะคะให้อารมณ์เหมือนทรงพลังในตัวเองอะไรประมาณนั้นค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3ก็น่าจะครบถ้วนแล้วถ้าฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปาเตยด้วยนะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะมาดูกันว่านะคะคนอื่นนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนยังไงต้องบอกว่าคนที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะให้อารมณ์เหมือน ต้องบอกว่าไม่ ต้องบอกว่าทำไมสองรอบสามรอบนะคะก็คือ คุณเป็นคนที่สวยเป็นคนที่หล่อเป็นคนที่ดูน่ารักนะคะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ดูแบบ เป็นเหมือนความอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะคะความผสมผสานอันลงตัวของจักรวาลและ อาจจะเป็นลูกรักพระเจ้านะคะ <laughs> อาจจะเป็นคนที่มีโครงหน้าที่ดูดีหรือว่าเป็นคนที่โอ้ยปากนิดจมูกหน่อยเป็นคนที่คิ้วโก่งเป็นวงพระจันทร์เป็นคนที่แบบว่าไปตรงไหนก็ดูแบบ เป็นที่รักนะคะเป็นที่ชื่นชมเป็นที่เอ็นดูประมาณนั้นนะคะทีนี้มาดูกันนะคะว่าแล้วคนอื่นล่ะคะมองว่าคุณเป็นคนยังไง Two of Swords คุณดูเป็นคนถ่อมตัวนะคะคุณดูเป็นคนที่แบบว่า ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคุณแสดงออกกับใครแบบไหนคุณก็แสดงออกกับใครคนแบบกับทุกคนแบบนั้นไม่ว่าคนที่คุณชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรก็ตามนะคะคุณไม่ เรียกว่าอะไรนะคะขี้เกรงใจนะคะหรืออาจจะแบบขี้อายอะไรแบบนั้นคนอื่นเขามองคุณแบบนั้นนะคะ King of Cups นะคะแล้วคุณเป็นคนที่ อาจจะเก็บอารมณ์นะคะไม่แสดงออกมากเกินไปแสดงออกแต่พอดีอยู่เป็นวางตัวเป็นนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาแต่ละสังคมเนี่ยคุณ ทำตัวถูกกาลเทศะคุณเป็นคนที่ผู้ใหญ่เวลาเขามองนะคะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่าเอ็นดูเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเด็กคนที่อายุน้อยกว่าคุณมองขึ้นมาก็รู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ ที่ ดูดีจังดูน่าดูเขาเรียกอะไรน่าเป็นแบบอย่างดูแบบเรียบร้อยดูแบบ นุ่มนิ่มดูแบบเขาเรียกไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมาดูนะคะคุณจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะแบบครับครับค่ะค่ะอะไรแบบเนี้ยได้ค่ะอ๋อแบบนี้เหรอคะแบบนี้เหรอครับใช่ครับอะไรแบบเนี้ยคือดูน่ารักอะดูเป็นคนพูดเพอดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนแบบดูเป็นคนดีนะคะไม่ใช่แบบเป็นคนดีที่แบบว่าใส่ซื่ออะไรแบบนั้นนะคะดูเป็นคนที่แบบว่าใครเขามองเขามาเขาจะมองด้วยสายตาที่ชื่นชมแล้วแบบ เพราะง่ายๆคือเขาอาจจะไม่ชมแค่คุณนะคะอาจจะชมว่า อาจชมไปถึงพ่อแม่ของคุณ ชมไปถึงคนเลี้ยงดูของคุณมาว่าเฮ้ยดูคุณแบบถูกอบรมสั่งสอนมาดีจังหรืออะไรแบบนั้นนะคะ และไพ่เดทมานะคะ ตัวคุณนะคะเป็นคนที่เหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อาจจะอ่อนนอกแต่แข็งในนะคะ อาจจะดูแบบว่าอ่อนน้อมอ่อนโยนนะคะ แต่พอบทเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ คุณก็เป็นคนที่แบบตัดสินใจได้เด็ดขาดนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนเด็ดเดี่ยวแล้วแบบเบ็ดเสร็จในตัวเองนะคะ ไม่ลังเลไม่โลเลนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ make sure แล้วว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องหรือสิ่งนี้มันถูกต้องหรือว่าในสายตาคุณอะคุณต้องการที่จะให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้คุณก็ตัดสินใจได้อย่างชัดเจนเด็ดขาด เพียงแต่บางครั้งคุณอาจจะแบบอ๋อแล้วแต่คุณเลยค่ะแล้วแต่คุณเลยครับอะไรแบบเนี้ยคือแบบกินอะไรดีคุณก็จะแบบอะไรก็ได้ค่ะอะไรแบบนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า บทที่จะต้องการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆคุณตัดสินใจได้ดีคุณสามารถ control หลายสิ่งหลายอย่างได้คุณมีความเป็นผู้นำแต่ถ้าเป็นในบริบททั่วๆไปเรื่องจุมยุมยิ้มเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบละแล้วแต่คุณเลยค่ะแล้วแต่เธอเลยอะไรแบบเนี้ย The Magician มาโอ้ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างสร้าง inspiration ให้กับคนอื่นนะ คุณเป็นคนดูคุณดูเป็นคนเก่งอะคือเพียบพร้อมอะง่ายให้เราเหมือนคุณเป็นคนเพียบพร้อมอะในสายตาคนอื่นอะคุณเพียบพร้อมทั้งกายวาจาใจกิริยาชาติตระกูลการศึกษาหรืออะไรแบบนั้นอะเขามองว่าคุณแบบ perfect อะจริงๆนะ คุณอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตแต่คุณเป็นคนที่แบบว่า เออ perfect อะ แบบ ไม่มีตรงไหนเลยที่มันไม่โอเคเลยแบบนั้นนะเป็นคนที่เพียบพร้อมอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่าดูมีความเป็นผู้นำดูมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองดูเป็นคนมีเหตุผล ดูเป็นแบบ เวลาเด็กๆเขาก็มองคุณด้วยความเคารพอะ ไม่ได้เคารพเพราะกลัวแต่เรียกว่าอะไรอะเกรง ไม่กลัวแต่เกรงประมาณนั้นอะคือเป็นคนที่ดูไม่น่ากลัวเลยแต่เป็นคนที่ดูต้องเกรงใจอะทำอะไรก็ต้องเกรงใจคุณเพราะว่า ความเป็นคุณอะมันทำให้หลายๆคนอะสามารถแบบ ลดอีโก้ของพวกเขาลดอารมณ์ของพวกเขาอย่างเช่นแบบบางทีนะเขาอาจจะแบบไปร้ายกับคนอื่นมาแต่พอมาเจอคุณเขาร้ายกับคุณไม่ลงอ่ะพอเห็นหน้าคุณหรือว่าเห็นความเป็นคุณหรือได้คุยกับคุณแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้จะร้ายกับเขาไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยต้องแบบทำดีๆกับเขาอะไรแบบนั้นโดยที่คนอื่นจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่ว่าคนที่เลือกกองไพ่กองเนี้ยลองสังเกตดูนะคะว่าคนรอบข้างเนี่ยมักจะปฏิบัติกับคุณดีมักจะทำกับคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรมักจะอะถ้าเป็นแฟนนะแฟนก็จะทำกับคุณเหมือนกับคุณเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายอะหรือถ้าเป็นแบบ ญาติพี่น้องอะก็จะแบบ ทำดีกับให้ทำดีกับคุณมากกว่าคนอื่นๆแบบเจ้านายก็อาจจะเกรงใจมากกว่าคนอื่นๆหรือถ้าคุณเป็นเจ้านายคนก็คือลูกน้องก็คือจะให้ความเคารพแบบ เกรงใจเกรงใจเกรง ต่อความเป็นคุณให้ความเคารพคุณอย่างสูงและปฏิบัติกับคุณราวกับแบบเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่ง คุณลองดูนะคะเพราะว่าคนอื่นที่เขามองเข้ามาเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ คือเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเก่งรอบด้านแล้วก็ perfect แล้วก็ เรียกว่าแทบจะไม่มีตรงไหนของคุณที่มันแบบเป็นข้อเสียเลยอะไรแบบนั้นคุณเป็นคนเก่งด้วยนะแล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จนะในมุมมองของคนอื่นอ่ะคุณดูแบบทำอะไรก็ได้อะทำอะไรก็แบบมีคนสนับสนุนทำอะไรก็คือสำเร็จโดยง่ายอ่ะ เหมือนคุณแบบว่าสามารถใช้ชีวิตในแบบของคุณที่หลายๆคนรู้สึกแบบ ชื่นชม มองเข้ามาแล้วก็ คิดว่า คนแบบคุณมันก็มีเนาะ <laughs> คนที่แบบเก่งรอบด้านงามทั้งใจงามทั้งกาย อะไรแบบนั้นนะคะและ Six of Cups มาใครที่อยู่ใกล้คุณนะคะเขาก็รับรู้ได้เลยนะคะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบ อยู่ใกล้ด้วยแล้วสบายใจสบายใจอยู่กับคนคนนี้แล้วสบายใจจังเลยอยู่กับเธอแล้วแบบกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกแบบคุณอาจจะมองคนอื่นด้วยสายตาที่แบบว่าอ่อนโยนมากๆจนหลายคนแบบเขารับรู้ได้นะคะว่าตัวคุณนะคะมันเป็น energy ของร่มโพล่มไทรนะคะเป็น energy ของความอบอ้อมอารีนะคะเป็น energy ของคนที่แบบว่า คุณถ้าใครจะคนอยู่ใกล้ๆคุณเขาจะปลอดภัยอ่ะเขาจะไม่โดนทำร้ายจากคุณอ่ะแล้วเขาก็จะได้รับความจริงใจด้วยนะคะบางคนนะคะอาจจะไปร้ายกับคนอื่นมาแต่พอมาเจอคุณนะคะเอาด้านที่ดีที่สุดหันมาหาคุณอะไรแบบนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่4ก็น่าจะครบถ้วนแล้วถ้าฟังแล้วชอบและใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปาเต้ด้วยนะ